สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหเรามาตามข่าวสารฟุตบอลกันหน่อยนะครับโอ้โหงานเร่งด่วนของอาร์เซนอลหรือเปล่า มีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลมองโยเคเรสแล้วก็เอ็มบูโมครับเอามาเป็นตัวแทนของกาเบรียลเจซุสนะครับ รายงานข่าวล่าสุดนะครับจากเดลิเมลครับบอกว่าอาร์เซนอลเล็งเป้าหมายไปที่วิกเตอร์โยเคเรสแล้วก็ไบรอันเอ็มบูโมหลังจากกาเบรียลเจซุสบาดเจ็บต้องพักยาวนะครับ กองหน้าชาวบราซิลอย่างเจซุสครับได้รับบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดส่งผลต้องเข้ารับการผ่าตัดซ่อมแซมและจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากนี้ไป รายงานข่าวล่าสุดบอกว่าอาร์เซนอลครับต้องดำเนินการมองหาหัวหอกคนใหม่โดยด่วนเลยมีชื่อของโยเคเรสกองหน้าจากสปอร์ติ้งลิสบอนกลับมาอยู่ในเรดาร์ทีมอาร์เซนอลอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนั้นครับเอ็มบิโมกองหน้าตัวหลักของเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นอีกคนที่กำลังได้รับการพิจารณาจากอาร์เซนอลซึ่งทีมงานอาร์เซนอลเตรียมลงสนามเจรจากับนักเตะตัวเป้าหมายแบบจริงจัง ชัดเจนว่าในเรื่องปัจจัยค่าตัวนั้นน่ะ เอ็มบิโมครับถูกกว่าโยเคเรสแน่นอนซึ่งรายงานแจ้งว่าสปอร์ติ้งลิสบอนจะไม่ขายโยเคเรสแน่ๆในราคาต่ำกว่า100ล้านยูโร โดยนอกจากกองหน้า2คนที่แล้วครับโยเคเรสกับเอ็มโบโมเนี่ยยังมีชื่อของอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลแล้วก็โจนาธานเดวิดหัวหอกของลิวแต่2คนนี้ถูกจัดอยู่ในกรณีที่ยากลำบากนะครับโอ้โห มองเร่งด่วนเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวแทนของ ฉะนั้นกาเบรียลเจซุสครับที่ได้รับบาดเจ็บต้องพักยาว ต้องหาคนมาแทนที่ก่อนนะไม่ว่าเอ็มโบโมหรือว่าจะเป็นโยเคเรสเนี่ยอาร์เซนอลกำลังมองหาเป้าหมาย นะครับ น่าสนใจมากๆนะเพราะว่าหลายทีมให้การจับจ้องไม่ใช่แค่อาร์เซนอลแมนยูก็อยากได้โยเคเรส แต่ก็เป็นอีกคนที่สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยเตรียมตั้งราคาสูงแน่ๆเตรียมตั้งราคาไว้นู่นน่ะ100ล้านยูโรนะ80ล้านยูโรก็ต้องมองแบบไกลๆนะครับ ส่วนด้านของเอ็มบรูโมเนี่ยน่าจะประมาณ60ล้านปอนด์นะครับที่ทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยสนใจอยากจะตั้งเอาไว้นะครับ เอ็มบรูโมเองก็ถือว่าฟอร์มดีครับทางริมเส้นนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกใช้ได้เลยนะครับมีความเร็วสนุกสนานในการเล่นบอลนะครับแต่ไม่รู้ว่าทางจะ อาร์เซนอลเนี่ยจะไปเจรจากับทางเบรนท์ฟอร์ดลงตัวหรือไม่ลงตัวก็ต้องไปรอดูอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ข่าวสารของ โอมามามูชกันต่อนะครับเหมือนแมนซิตี้ยังตกลงแฟรงก์เฟิร์ตเรื่องมามูชเนี่ยไม่สำเร็จนะครับตอนนี้มีรายงานออกมาช่วงดึกนะครับ รายงานข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมันครับบอกว่าการหารือเรื่องโอมามามูชระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตยังคงหาทางสรุปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีรายงานออกมาต่อเนื่องว่ามามูชตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อย โดยนักเตะวัย 25 ปีอย่างมามูชกำลังรอไฟเขียวจากทางแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพื่อย้ายไปเล่นในอังกฤษ แล้วรายงานจากสกายเยอรมันครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงดึกเลยครับบอกว่าการหารือรอบสุดท้ายยังไม่ได้บทสรุปที่ชัดเจน ส่งผลให้แมนซิตี้ต้องทำการเจรจากับทางแฟรงก์เฟิร์ตอีกครั้งในวันพฤหัสบดี ปัจจัยสำคัญมาจากเรื่องจำนวนค่าตัวนะครับเพราะฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตยืนยันว่าตัวเองเนี่ยอยากได้ราคาเต็ม 80 ล้านยูโรตามที่วางเอาไว้เลย ต่างจากแมนซิตี้ครับเสนอเงินการันตี 70 ล้านยูโรบวกโบนัสตามผลงาน ทุกอย่างอยู่ที่แมนซิตี้แล้วครับว่าจะพร้อมยกระดับข้อเสนอตามที่แฟรงก์เฟิร์ตต้องการหรือเปล่า เพราะทางแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยไม่มีปัญหาในการเก็บกองหน้าชาวอียิปต์อย่างโอมาร์ มามูชไว้ใช้งานต่อจนจบซีซั่น ทางด้านของมามูชครับยังคงทำผลงานได้ดีแบบต่อเนื่อง ซึ่งตอนนี้สถิติขึ้นไปเป็น 29 ประตูกับ 14 แอสซิสต์จากการลงสนาม 26 นัดให้กับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับผมก็ถือว่า รอข้อยืนยัน ระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตกับทางแมนซิตี้ต้องตกลงกันให้ได้ครับ ถ้าหากอยากได้กองหน้ารายนี้จริงๆเนี่ยคุณต้องลองดูก็ต้องเจรจาให้ได้ ระดับซิกี้เบเกอริสไตล์ครับหลายคนเชื่อมือเขาแล้วว่าเขาจะทำสำเร็จนะครับ ยิ่งการโน้มน้าวเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับ ใจจริงก็อยากจะให้เสร็จก่อนวันศุกร์ภายใน 48 ชั่วโมงครับรออีกอึดใจหนึ่งตอนนี้ติดเรื่องของค่าตัวที่จะตกลงกับทางแฟรงก์เฟิร์ตเท่านั้นสำหรับแมนซิตี้ส่วนเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวอะไรต่างๆครับนักเตะกับทางแมนซิตี้เนี่ยตกลงปลงใจกันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใจก็อยากไปโลดแล่นแล้วที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแต่ทางแฟรงก์เฟิร์ตยังไม่ได้ปล่อยเพราะว่าค่าตัวยังไม่ลงตัวนั่นแหละครับ ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่แฟนบอลแมนซิตี้กำลังรอลุ้นอยู่นะครับว่าจะได้ไม่ได้ แต่จริงก็อยากให้ลุ้นแบบสนุกสนานนะครับลุ้นแล้วรอให้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นนักเตะคนที่ฟอร์มร้อนแรงแล้ว นะเดี๋ยวเอามาปั้นอีกนิดนึง ให้เอาเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยพิจารณานะครับเดี๋ยวก็น่าจะโอเคกว่านี้นั่นเนาะรอดูแล้วกันครับว่าจะสมหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาหรือเปล่า ไปต่อที่ข่าวสารของลูกพี่เนย์ม่าร์กันหน่อยนะครับฉะนั้นของสโมสรชิคาโก้ครับจะคุยกับเนย์ม่าร์หวังดึงมาร่วมทีมนะเอามาเล่นที่เมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสื่อเจ้าดังของฝรั่งเศสนะครับก็รายงานบอกว่าทางชิคาโก้ไฟเออร์ครับดำเนินการเจรจาเพื่อหวังดึงเนย์ม่าร์มาร่วมทีมในเดือนนี้ อนาคตของเนย์ม่าร์นะครับกองหน้าวัย 32 ปีกับอัลฮิลาลเนี่ยอยู่บนความไม่แน่นอน หลังจากมีรายงานบอกว่าทางด้านอัลฮิลาลเองพร้อมปล่อยตัวเนย์ม่าร์ออกจากสโมสรเพราะผิดหวังกับสภาพร่างกายนักเตะ ทำให้ช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวว่าอินเตอร์ไมอามี่สนใจดึงเนย์ม่าร์ไปเล่นร่วมกับลีโอเนลเมสซี่แล้วก็หลุยส์ซัวเรสให้เป็น MSN แต่ล่าสุดฟุตมอร์กาโต้ครับบอกว่าเป็นทางชิคาโก้ไฟเออร์ดำเนินการหารือแบบจริงจัง สโมสรจากเมเจอร์ลีกสหรัฐเสนอสัญญา 2 ปีให้เนย์ม่าร์โดยการหารือยังอยู่ในขั้นตอนเริ่มต้นนะครับแต่ฝั่งของชิคาโก้ไฟเออร์เนี่ยเชื่อว่าตนเองมีโอกาสในการทำให้เรื่องนี้จบลงด้วยดี ฝั่งของอัลฮิลาลครับคงไม่ปิดโอกาสปล่อยตัวเนย์ม่าร์ออกจากทีมเพราะที่ผ่านมาเนย์ม่าร์เนี่ยลงเล่นไปเพียง7เกมเท่านั้นทั้งที่สโมสรเนี่ยยอมทุ่มเงินจ่ายค่าแรงมหาศาลให้กับนักเตะแต่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเอามาเจ็บ เอาเนย์ม่าร์มารักษา ส่วนสัญญาของเนย์ม่าร์กับอัลฮิลาลกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ครับแม้มีเงื่อนไขขยายอีก1ปีแต่อัลฮิลาลคงไม่ใช้เงื่อนไขนี้แน่ๆนะครับ ซื้อมาแล้วไม่ได้เล่นนะครับคุณพร้อมที่จะให้เขาอยู่ต่อละก็ต้องปล่อย แต่ผมว่าน่าจะปล่อยเลยครับแต่อยู่ที่เนย์ม่าร์แล้วแหละว่า จะรอจนจบฤดูกาลแล้วก็ย้ายหรือว่าจะไปเลยนะครับเพราะว่ากำลัง รับเงินแบบหอมหวาน ต้องบอกว่ากำลังรับเงินแบบหอมหวานนะครับน่าจะไม่ย้ายง่ายๆ <laughs> กำลังมีความสุขสนุกสนานที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงนี้นะครับเพราะว่า ปกติไลฟ์สไตล์ของเนย์ม่าร์เป็นคนเที่ยวอยู่แล้ว ยิ่งไปอยู่อย่างนี้ครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าที่ชิคาโก้ไฟเออร์ รอดูอีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ข่าวสารของอันโตนี่เดอะหมุนกันหน่อยนะครับมีรายงานบอกว่าแมนยูคุยหลายทีมรวมถึงเบติสครับจะปล่อยยืมอันโตนี่แบบจริงจัง รายงานจาก Sky Sports บอกว่าแมนยูกำลังพูดคุยกับหลายทีมเลยรวมถึงเรอัลเบติสด้วยนะครับเกี่ยวกับการปล่อยยืมอันโตนี่ปีกชาวบราซิล อันโตนี่ยังไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองถึงความคุ้มค่าตัวนะกับการเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดได้เลยนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาแจ็กนะครับโดยค่าตัว 85 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 ยิ่งเฉพาะกับฤดูกาลนี้ที่เพิ่งได้ลงสนามไปเพียง 12 เกมเท่านั้นรวมทุกรายการ อันโตนี่เขามีสัญญากับแมนยูจนถึงปี 2027 พร้อม เงื่อนไขที่สามารถขยายเพิ่มได้อีก 12 เดือน แต่ Sky Sports รายงานบอกว่าแมนยูจะพิจารณาข้อเสนอสำหรับอันโตนี่โดยข้อเสนอที่เป็นไปได้มากสุดก็คือการยืมตัว เรอัลเบติสกำลังมองหาผู้เล่นริมเส้นคนใหม่หลังจากที่เพิ่งขายอัสซานดิยาลไปให้กับโคโมในซีเรียอิตาลี ปัจจุบันเบติสครับรั้งอันดับ 10 ในลาลิก้านะครับหลังผ่านไป 19 เกมนะครับก็ต้องรอดูเนาะ ไปต่อที่ข่าวสารของเวอร์จิลฟันไดนะครับฟันไดไม่กังวลเรื่องฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลตอนนี้ ฟันไดกัปตันทีมลิเวอร์พูลครับปัดเป่าทุกความกังวลทุกอย่างที่ลิเวอร์พูลจะพลาดโอกาสในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์อังกฤษ ประตูตีเสมอของดิโกโจต้าเพียง 22 วินาทีหลังลงมาเป็นตัวสำรองทำให้ลิเวอร์พูลแบ่งแต้มกับฟอเรสต์เจ้าป่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ทีมของอาร์เน สล็อตครับชนะแค่ 3 จาก 7 เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีกแต่ยังมีแต้มนำหน้าฟอเรสต์ถึง 6 คะแนนก่อนที่อาร์เซนอลจะพบกับสเปอร์ขอไปเจอไปแล้วนะครับเมื่อคืน อาร์เซนอลชนะไปนะครับ พวกเขาเนี่ยยังแพ้ในเกมแรกของรอบรองชนะเลิศคาราบาวครับต่อสเปอร์ 0-1 เมื่อวันสัปดาห์ที่แล้ว แล้วฟันไดครับก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า โอ้ตอนนี้เรากำลังวิกฤตงั้นเหรอ มันก็แค่ยืนยันได้ว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยากซึ่งคุณเนี่ยต้องเจอกับคู่แข่งที่ดีมากมันยากเสมอเหมือนกับเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบ้านกับผู้จัดการทีมคนใหม่และแผนการที่พวกเขาแสดงให้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับความยิ่งใหญ่แล้วก็ทีมยิ่งใหญ่ ทุกเกมมันยากเราต้องหาทางเอาชนะให้ได้และผมคิดว่าถ้าเราเล่นได้แบบครึ่งหลังแล้วก็สู้ต่อไปเนี่ย พยายามต่อไปหาโอกาสต่อไปผมมั่นใจว่าเราจะทำประตูได้เหมือนที่เราทำมาตลอดทั้งฤดูกาล ทีมจ่าฝูงเนี่ยต้องตกเป็นฝ่ายตามหลังถึง5จาก7เกมหลังสุดในลีกรวมถึงเกมเสมอแมนยู 2-2 โดยฟานไดค์เนี่ยยกย่อง character ของพวกเขาบอกว่า มันแสดงให้เห็นถึงความอดทนไม่มีใครอยากไล่ตามหลังแบบเราต้องการทำงานต่อไปและทำให้ทุกคนอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นสิ่งที่เราทำได้คือเราพยายามทำผลงานให้ดีขึ้นในเกมถัดไป อันนี้คือสิ่งที่ฟานไดค์นะครับได้เปิดใจก็ต้องรอดูครับว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาพังงาดแบบไหนตอนนี้กำลังสะดุดไปหน่อยครับสะดุดเสมอนะ หรือว่าต้องรอติดตามฟอร์มต่อไปยาวๆนะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับ UScore 365S ถ้าใครสนใจก็ไปร่วมลุ้นสนุกกันได้นะครับแจก iPhone แจก iPad แจกเงินรางวัลสูงสุดกว่า 30,000 บาทนะครับ ก็ไปร่วมลุ้นสนุกได้เลยกิจกรรมเริ่ม 1-31 มกราคมนี้เท่านั้นนะครับ เปิดปีใหม่รับโชคใหญ่กันได้ทุกคน Happy New Year 2025 นะครับ ส่วนนี้ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับข่าวสารที่เอามาอัปเดตให้ฟังนะครับทุกท่านคนมีความคิดเห็นอะไรยังไงกับข่าวสารในช่วงเช้าๆแบบนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย